สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi นะฮะและวันนี้ก็ตามหัวข้อเลยนะฮะหรือก็คือตามปกคลิปนั่นเองเนาะมีของเข้ามาแล้วนะฮะและมันต่างจากที่ผมคาดเดาไปนิดนึงจริงๆก็ไม่นิดหรอกก็เยอะแหละคือมันไม่ได้มาเป็นกล่องพรีเมียมนะแต่มันมาเป็น กงล้อ นั่นเอง อ๋อแต่จริงๆก็มีกล่องคลาสสิกนะที่ มันเพิ่มของมาใช่ไหมนี่ไงจริงๆมันก็มาในกล่องแต่มันไม่ใช่กล่องพรีเมียมซึ่งกล่องพรีเมียมมันคืออันนี้ ก็เหลืออีก3วันก็ไม่แน่ก็อาจจะเอาชุด เทพอียิปต์เข้ามาอีกนะผมก็จำไม่ได้มันก็มีเหลืออะไรอ๋อเหลืออนูบิสใช่ใช่ใช่ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบให้ผมเปิดกล่องอะไรแบบนี้นะฮะก็ช่วยฝากกดไลค์กันเยอะๆหน่อยนะฮะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมเปิดต่อไปเนาะหรือยังไงก็ช่วยฝากกดแชร์หรือ Subscribe ให้ด้วยนะฮะและผมก็จะมาทำอะไรแบบนี้อีกเยอะเลยนะฮะแน่นอนไม่มีพลาดแน่นอนนะฮะ เพราะในนี้ก็จะมีทางด้านของชุด Temple Guardian แล้วนะฮะแล้วก็ปืน S12K ซึ่งสวยนะสวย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 ใช้ได้เลยใช้ได้เลย เรื่องนะแล้วก็ที่ห้อยกระเป๋าก็เก๋ดีแล้ว Deagle น่าจะเป็น skin แรกของ Deagle เลยมั้งผมก็จำไม่ค่อยได้นะแต่ สวยนะ น่าเก็บอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ชุด Temple Guardian นั่นเองเนาะซึ่งเฉยๆนะสำหรับผมนะก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มชุดนี้กันด้วยนะ และก็ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มทางด้านของกงล้อด้วยนะฮะเช่นเดียวกันก็หวังว่าจะออกของแรสักชิ้นนึงนะและในนี้ก็จะมีเป็นทางด้านของชุด Will of Horus นะฮะ ซึ่งมาพร้อมกับหัวของเขาสำหรับตัวผู้หญิงเอามาใส่ก็ดูเก๋ดีนะแต่ถ้าเกิดตัวผู้ชายใส่ ก็จะดูแบบดุดันมากกว่านี้นะก็โอเคอะใช้ได้แล้วก็กระเป๋า ไม่แย่รถ UAC สวยนะใช้ได้เลยใช้ได้เลย น้ำเงินตัดทองสวยสวยสวยแล้วก็ M4 นะฮะ สำหรับคนที่ยังไม่มี M4 หรือยังไม่มีอันที่แบบถูกใจจริงๆผมว่าอันนี้ก็เหมาะนะเป็น M4 ที่ไม่ใช่อัปเกรดแต่ก็ดูดีมากนะฮะเพราะมันมีแบบการ ดัดแปลง ตรงปีกเนาะทำให้มันยืดออกมาสวยสวยใช้ได้เลยแล้วก็หมวกกันน็อกที่ ดูดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ ก็ เพื่อเป็นการสุ่มให้แบบสวยๆงามๆผมปรับภาพ HD ดีกว่าแล้วทำไมผมไม่รีวิวตอนปรับภาพ HD วะไม่เข้าใจ ก็ถ้าเกิดจะให้ปรับภาพ HD แล้วเอามารีวิวก็จะเป็นประมาณ นี้เลยเนี่ย จริงๆสวยนะใช้ได้เลยแหละ ทุกอย่างดูสวยขึ้นเยอะ เวลาอยู่ใน ระดับ HD นะ จริงๆนะทุกอย่างสวย <laughs> ทุกอย่างสวยขึ้นเยอะ แต่ก่อนที่เราจะไปต่อกับคลิปนี้นะฮะ ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำนะฮะ ซึ่งเป็นทางด้านของ Top Up Gamer นะฮะ ซึ่งเป็นเพจเติม UC ที่น่าจะถูกที่สุดในตลาดณตอนนี้นะฮะ บวกกับการที่เขาเติมให้ไวและบริการดีมากๆด้วยนะฮะ นอกเหนือจากนั้นเพื่อนๆสามารถมั่นใจได้เลยนะฮะว่าจะไม่มีการโดนแบนใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เพราะเขาเติมจากทางเว็บ PUBG โดยตรงนะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถไว้วางใจได้เลยนะฮะ และหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะฮะ เพื่อนๆก็สามารถไปดูที่เพจได้ก่อนนะฮะ ที่ Top Up Gamer นะฮะ ในเพจ Facebook นะฮะ หรือถ้าเกิดสนใจและอยากเติมทันทีก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ @topupgamer นะฮะ อย่าลืมแอดด้วยนะฮะ แต่เพื่อนๆก็คงจะถามใช่ไหมฮะ อ้าวแล้วชุดด้านข้างไอชุดผู้หญิงด้านข้างอยู่ไหนล่ะ ซึ่งครั้งนี้จะเป็นทางด้านของเหรียญโทเค็นให้แลกเหมือนเดิมนะฮะ ก็เลยจะอยู่ในนี้ ซึ่งเป็นชุดแดงเหมือนกันนะฮะ Divine Acolyte Set และก็หัวของเขานั่นเอง ซึ่งดูเป็นยังไงอย่างนั้นนั่นเหรอ ก็จะดูเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ เป็นไงเป็นไง ทองอารามเย่ สวยนะ ใช้ได้เลยแหละ ชุดสวยมากเลยแต่หัวรู้สึกแปลกๆเหมือนชนเผ่าเลย แต่ว่าโหชุดนี่คือทองอารามเลยอะสวยจัดจัด ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทางด้านของกล่องกันดีกว่านะฮะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนั่นน่ะแล้วก็มีตั๋วฟรีอยู่70ตัวนะ สุ่มไม่ให้หมดเลย อย่าไปกลัว เรามีตั๋วฟรีเยอะ อาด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 า อา ไม่ใช่ มีหรือยังวะ ไม่คุ้นนะ แต่ดูน่ารักมากเลย โอ้ไม่มีด้วยโอเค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  ต่อ ดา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  อ่ะ โอ้โห ไม่สวย เออ อือหือ อ่าฮะ โอ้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 หยาบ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  แบบนี้ไม่ดีนะ โอ้มาเป็นเซตเลย สำหรับผมนะตั๋วฟรีมันแบบไม่ค่อยออกเลยคือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่รู้สึกเหมือนแบบไม่ค่อยได้ของอะไรเลยนะ นานๆทีจะออก ไม่ออกอะไรวะเนี่ย ฮัลโหล คุณ อ่า จริงๆผมก็ต้องใส่ จริงๆผม โอ้ตอนนี้คือแบบ ผมเพิ่งตื่นนอนแล้วผม ยุ่งมากเลย จริงๆผมไม่ต้องใส่หูฟังก็ได้เนี่ยเวลาสุ่มเนี่ยผมเพิ่งรู้ตัวเนี่ยเอาตรงๆที่ผ่านมาคือใส่ตลอดเลยฮะ แล้วหูทำไมมันทองอย่างนี้วะเนี่ยหรือเป็นเพราะหูฟัง จริงๆผมไม่ควรทองอย่างนี้เนี่ยมันควรแบบ สีเทาแต่สีดำมันออกไปแล้วอ่ะก็เลย กลายเป็นอย่างนี้แทนตายเลยโอ้ my god อะไรกับเนี่ยแต่ใส่เถอะ ใส่แล้วแบบมันไม่เห็น <laughs> ผมที่พองออกมา <laughs> ดีกว่าเยอะเลย ถ้าเพื่อนถามว่าผมเพิ่งตื่นหรือเปล่าใช่ครับผมเพิ่งตื่นนะ เพิ่งตื่นเลยตื่นมาปุ๊บก็เจอกล่องนี้ ไม่ใช่กล่องนี้สิ ไอ้กองล้อนั่นแหละก็เลยจะมาสุ่มอ้าวเดี๋ยวนะนี่เราใช้ตั๋วหมดแล้วเหรอสุ่มแบบเพลินๆไป70ตั๋วได้ของชมพูชิ้นเดียว แล้วไม่ใช่ของเลทด้วยนะอะไรกันครับเนี่ยไหนสักรอบแล้วกันไหนลองแบบเสียตังค์บ้าง รีบ เท่ากับ80รอบเลยนะเนี่ย ฮัลโหล โอ้โอเคนะทำไมผมรู้สึกว่าแบบเสียตังค์มีโอกาสได้ของอะไรมากกว่าอีกสักรอบอีกสักรอบ อ่าฮะ โอ้พอ ตายอย่างเน่าเลยก็ก่อนที่เราจะไปต่อเดี๋ยวขอดูกระเป๋าหน่อยแล้วกันเป็นประมาณไหนนะ กระเป๋าเวลหนึ่งเฮ้ยเวลหนึ่งน่ารักนะเวลหนึ่งน่ารักใช้ได้เวลสองโอเค เวลสามดูเฉิมมากเลย ก็ไปต่อกับกองล้อเลยแล้วกันแล้วด้านข้างมีอะไรบ้างเนี่ยมีร่ม แค่นั้นเลยแล้วที่เหลือก็เหรียญนะก็ไม่รอช้าสุ่มเลยแล้วกัน หวังว่าจะออกอะไร สักอย่างจริงๆก็ออกของแดงเลยก็ดีนะผมจะได้ไม่ต้อง ลุ้นเยอะ มาถึงลุ้นเหรียญนะ อ่ะฮะ ไม่ออกสวย ต่อ skip สักรอบไหม skip อีกสักรอบอีกสักรอบ skip อ้าวโอเคนะ ถือว่าไม่แย่ต่อ skip หยุด skip ดีกว่า ค่อยเป็นค่อยไปแหละดีแหละ เฉียด เฉียดอีกแล้ว ไกลเลยทีเดียว เฉียดเก่งเหลือกเกิน เนี่ยพอเฉียดเฉียดนี่ก็ตัวล้วนเลยเนี่ยให้ตายเลย เอาชุดแดงมา เอาหมวกกันน็อกด้วยก็ดีนะ มันจะเหมาะกับชุดฟาโรห์มากเลย ถ้าได้หมวกกันน็อกก็ดีเลย ทำไมมันรู้สึกเน่าๆยังไงก็ไม่รู้ โอ้โอเค โอเค ได้แล้ว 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 โอเคนะตอนนี้ขาดอะไรวะอ๋อขาดอีกเยอะเลยนี่วะ กระเป๋าด้วยไหมกระเป๋าไม่ต้อง จริงๆได้มาก็ดีแต่เราไม่ได้สนใจขนาดนั้น เราสนใจชุดนะ สนใจชุด สนใจชุด โซฟี skip โอเค ไม่ค่อยดีอ่ะอีกสักรอบ skip ยับเยิน ยับเยิน นั่นก็ไม่ skip แล้วกัน โอ้ย เอา UAC หรือชุดอะ M4 สำหรับผมคือถามว่าต้องการไหมก็ไม่ใช่ว่าต้องการนะ แต่แบบเอามาสะสมได้ เพราะผมก็มี M4 อัปเกรดแล้วนะ แต่ อยาก ได้ โอ๊ต โอ๊ต โอ้ย กด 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 โอ้คูณ10โอเค100รอบแล้วหมดไป 5,000 กว่า UC แล้ว ตาย ยับเยิน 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 อ่ะ skip อีกสักรอบไป โอ้โห หลังๆนี่โคตรเน่าเลยครับ อะไรกันครับเนี่ย skip เน่าจัดจัด โอ้คูณ10ขอชุดได้ไหมอ่ะ นะ ขอร้องล่ะ ชุด ชุด โอ้ M4 ชุด ชุด ไม่ออก อยากรีวิวชุดวันนี้อ่ะดิ ขอชุดนะ นะ โอเค <laughs> สุ่มให้มันครบ200รอบเลย ไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วนะ ได้กระเป๋ากับ UAC มาก็ดีนะคือ ขอเหรียญเยอะๆแล้วกัน ก็อีก4รอบอีก4รอบให้มันครบ200รอบ ตอนนี้ก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะแต่ถ้าเกิดจะให้ได้สักอย่างก็เอาเป็น UAC แล้วกัน อีกสักอย่างนะ ไม่ได้หวังอะไรเลยตอนนี้ สบายสบายเลยนะ ชิลชิล3รอบ skip สักหน่อยอะ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่อีก2รอบนะฮะ ตัว แล้วก็ตัวอะไรครับนี่ มารอบสุดท้ายเราจะได้อะไรอีกหรือเปล่านะ ได้ UAC หรือกระเป๋าหรือทั้งสองอย่างก็ได้นะจริงๆทั้งสองอย่างก็ได้ไม่ใช่ปัญหาเลย หรือจะคูณ10ก็ได้ โอเคเหมือนกัน แล้วก็รอบสุดท้าย โอเคถือว่าไม่แย่ ไหนดูซิเราได้อะไรมาบ้างคูปอง โรม80เหรียญ100เหรียญกับ160เหรียญ เหมือนจะขาดอยู่มั้งเนี่ยใช่ขาดเฉยลายเครื่องบินด้วยนี่หว่าที่มันเอามาให้แรกนะฮะแต่ผมไม่สนใจ ผมสนใจแค่ว่า โอเคเหรียญก็ไม่เป็นไร สนใจแค่ว่าอยากให้ครบ600เหรียญแต่เหมือนเหรียญจะเพิ่มน้อยมากเลยเมื่อ กี้ผมเห็น เหรียญมันขึ้นอยู่ หรือเปล่า ใช่น้อยจริงๆเลย ขาดอีก เอ้าเพิ่มเป็น72โอเคแล้วแหละ อย่างเงี้ยเพิ่มช้าเหลือเกินอุ้ยเพิ่ม90อุ้ยขอดูหน่อยมีอะไรบ้างวะเนี่ย ทำไมเพิ่มเยอะจังเลยอะ เด้งไป90เลยนี่ไงคูณ10ต้องเหรียญรัวๆชัวร์เลย มีแค่นี้เหรอ ก็โอเคนะแล้วก็เหลืออีกแค่10โอเคครบแน่ เกินมา5ด้วยซ้ำมั้งเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเมื่อกี้นะ ก็โอเคใช้ได้ใช้ได้ ไม่ว่ากันแน่ แต่ว่าวันนี้ถือว่าโอเคนะสำหรับผมนะถือว่าใช้ได้เลย โอ้โหได้คูณ10ตอนจบอีก ก็แลกชุดแดงอีกชุดเลยละกันส่วนหัวด้านขวาผมคิดว่าผมไม่น่าเอานะคือถามว่าชอบไหมเฉยๆนะสำหรับผมผมก็เลยแบบ ไว้ก่อนแล้วกัน กระเป๋าผมจะไม่ได้นะ ก็ไม่เป็นไรถึงจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร MC เดี๋ยวไปลองในเกมและในเกมสำหรับหมวกกันน็อกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ นี่คือเวล1นะ ก็ถือว่าดูโอเคนะดูโอเคใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็เวล2ก็โอเคนะไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ แล้วก็เวล3นะฮะซึ่งค่อนข้างที่จะดูดีในระดับหนึ่งเลย โอเคถือว่าดูดี เดี๋ยวเราถอดหมวกกันน็อกก่อนแล้วกันนะฮะ ชุดนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ถือว่าโอเคนะถือว่าไม่แย่ดูดีอ่ะ ถือว่าเก๋ดีเก๋ดีแล้วทางด้านของปืนเองก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ใช้ได้นะสำหรับ M4 ที่ ไม่ได้อัปเกรดอะนะสำหรับ M4 ที่ไม่ใช่อัปเกรดถือว่าดูเก๋มากเลยใช้ได้เลย สวยนะ นี่นะฮะก็คือสภาพของชุดนะฮะกับหัวของโอรัสนะ ชุดดีวายกับหัวโอรัสจริงๆเอาถามว่ามันเข้ากันขนาดนั้นไหมก็ไม่นะจริงๆ ก็สีมันเป็นคนละทองอะนะฮะไอหัวโอรัสมันเป็นทองเข้มอะส่วนดีวายมันเป็นทองสว่างนะฮะ คนละโทนกันเนาะ แต่ก็ใช้ได้กันแหละใช้ได้แหละแต่ว่าทองแบบทองขาวทองดีวายนี่คือเป็นทองที่สวยนะ แบบอลามเลยอะ คือในเกมก็ดูอลามนะแต่หน้าล็อบบี้นี่คือแบบอลามจริงๆอะ นี่ดูดิอย่างทอง โอ้มีกาด ตรงนี้ดิเนี่ยทองประมาณเนี้ยทองเดียวกันนะฮะ ทองสายเทพลาขาวใช้ได้ใช้ได้อ๋อใช่และมีอีกเรื่องนึงนะฮะก็คือวันนี้ในวันที่ผมถ่ายก็คือวันที่18นะฮะซึ่งจริงๆแล้ว M24 ยังไม่เข้านะแต่มันเข้ามาในแลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ก็ไปดูกันได้นะแต่ผมไม่รู้ว่าวันที่ผมอัพคลิปนี้ M24 จะเข้าหรือยังนะก็โดยประมาณแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้เวล1 Q Effect Advance Q Message ห้อยตื่น Final Form นะฮะแล้วก็ Loot Crate ซึ่งไอ้ Final Form เนี่ยเวลาแต่งปืนตันแล้วอะผมว่าเป็นอะไรที่แบบโคตรจะสวยอะคือมันสวยมากสำหรับตัวผมเองนะสำหรับตัวผมเองนะ ผมว่าเป็นอะไรที่แบบโอ้โหน่าโดนมากคือแบบ สุดจัดๆแต่ประเด็นคือเห็นข้างๆไหมฮะผมมีอยู่แค่9 material เองจริงๆลึกๆแล้วผมก็หวังว่าให้อูซี่จะออกก่อนนะแต่ก็ตามนั้นนะฮะทำอะไรไม่ได้ ยังไงก็ถือว่าวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะฮะถึงจะเสีย UC ไปประมาณ 15,000 UC นะฮะบวกกับอีก70 ตั๋วนะฮะที่ผมเสียประมาณ 6,000-7,000 บาทเลยเนี่ย my god เปลืองตังค์ชิบหาย เพื่อนๆคงถามว่าเพิ่งคิดออกละ แต่ก็นะ ยังไงผมก็ชอบทำอะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะเพราะเพื่อนๆเองก็ชอบดูกันด้วยแหละฮะก็ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและครั้งหน้าเจอกันใหม่แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะบ๊ายบายโอ้มีอีกเรื่องหนึ่ง ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กับกด follow ใน Facebook ให้ผมด้วยนะฮะตอนนี้คือแบบยอด follow น้อยมากเลยอะ แต่ก็นะ ฮะผมจะทำต่อไป <laughs> ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับปุ้ง